มาแนะนำวิธีการเอาสกรูที่มันหักคารูออกนะครับ ตรงนี้เป็นตำแหน่งที่ยิงบานพับนะครับ เราต้องเอาสกรูที่มันหักอยู่เนี่ยออกนะครับ เพราะเป็นตำแหน่งที่เราต้องใช้งาน โดยวิธีการที่ผมจะใช้ก็คือจะใช้เป็นตัวเจาะเดือยไม้นะครับ หาขนาดที่มันเป็นขนาดที่เหมาะสมที่จะใช้ในการเจาะเข้าไป ระหว่างตัวสกรูที่มันหักคารูอยู่นะครับ ตรงนี้เราจะเจาะให้ลึกเพียงพอนะครับ เท่ากับความลึกของสกรูที่มันหักอยู่เลยนะครับ แล้วมันจะสามารถเอาตัวสกรูที่มันหักอยู่ในเนื้อไม้เนี่ยออกมาได้แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ต้องบอกเป็นวิธีการที่ผมใช้นะ ถ้าใครมีวิธีการที่ดีและง่ายกว่านี้สามารถแนะนำกันได้นะครับ เมื่อเราเอาตัวสกรูที่มันหักอยู่ออกมาได้แล้วนะครับ มันจะมีรูที่เกิดขึ้นอยู่ครับ เราก็จะใช้เป็นเดือยไม้นะครับ ที่มีขนาดเพียงพอนะครับ ใส่กาวเข้าไปแล้วก็ตอกเข้าไป จากนั้นเราก็ตัดส่วนที่มันเกินออกมานะครับ ให้เสมอกับผิว จากนั้นเราก็จะสามารถใช้งานตำแหน่งที่เราต้องการยึดได้ตามปกติเลยครับ ลองดูเป็นแนวทางนะครับ